สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอีกคลิปนะคะ คลิปนี้ป้าอ้อนจะพามาทำขนมมันกันนะคะ เป็นขนมมันสำปะหลังนะคะ มันสำปะหลัง 5 นาทีค่ะ มีวิธีทำง่ายๆและก็อร่อยนะคะ แล้วก็เนื้อนุ่มนานนะคะ ค้างคืนไม่แข็งนะคะ สูตรนี้นะคะ แช่เย็นก็ไม่แข็งนะคะ มีสีสันน่าทานค่ะ แต่สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ไม่อยากใช้สีก็ใช้สีธรรมชาติใช้สีขาวได้นะคะ ส่วนประกอบก็มีดังนี้นะคะ มีสีผสมนะคะ มีน้ำตาลทราย มีมะพร้าวสำหรับไว้ขูดนะคะ ป้าอ้อนใช้มันหัวเดียวเองนะคะ มันหัวนี้ก็เกือบเกือบกิโลนะคะ แล้วก็ใบเตยนะคะ เดี๋ยวเรามาขูดมันกันเลยค่ะ ขูดมันเดี๋ยวป้าอ้อนจะเอาไปปั่นนะคะ มีวิธีทำยังไงก็ถ้าเพื่อนๆสะดวกก็ทำตามนั้นนะคะ แต่ละขูดเอาแล้วหรือว่าเราจะทำยังไงที่เราจะไปปั่นกับเครื่องปั่นได้ง่ายนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันที่เราขูด1หัวนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวนะคะสำหรับที่จะเอาไว้คลุกขนมมันนะคะ แล้วก่อนอื่นอย่าลืม เคล็ดลับให้ขนมหอมนะคะ ต้มน้ำใบเตยเอาไปปั่นกับมันค่ะ อันนี้นะคะคือน้ำใบเตยที่ป้าอ้อนต้มไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปปั่นกับมันนะคะ เป็นส่วนผสมของขนมนะคะ แล้วป้าอ้อนก็มีเคล็ดลับค่ะ แป้งเท้ายายม่อมนะคะ กับแป้งมันค่ะ เดี๋ยวเรามาปั่นมันกันเลยนะคะ เราแบ่งน้ำใบเตยเป็น2ส่วนนะคะ เพราะเราปั่นมัน2ครั้งนะคะ เราจะปั่นกี่ครั้งเราก็แบ่งน้ำให้พอดีนะคะ อันนี้ป้าอ้อนปั่น2ครั้งก็เลยแบ่งน้ำเป็น2ส่วนนะคะ ปั่นไปกับน้ำตาลทรายเลยนะคะ เพื่อนๆ น้ำตาลทรายก็แบ่งเป็น2ส่วนปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ พอปั่นเสร็จนะคะ ป้าอ้อนก็มาใส่แป้งเท้ายายม่อมนะคะ ใส่ครั้งละ1ช้อนโต๊ะค่ะ กับแป้งมันนะคะ 1ช้อนโต๊ะ ป้าอ้อนปั่น2ครั้ง ป้าอ้อนก็แยกใส่อย่างละ1ช้อนโต๊ะค่ะ ก็ปั่นให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ แล้วเราก็เอามาพักไว้ค่ะ มันที่เราปั่นได้ทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็เอามาผสมเกลือ1ช้อนชานะคะ เพื่อใช้ความเค็มตัดรสชาติให้อร่อยค่ะ แล้วก็ที่จะทำให้มีสีสันก็คือ เราแบ่งใส่ถาดเลยค่ะ เราแบ่งใส่ถาดพร้อมนึ่งเลยนะคะ ป้าอ้อน สูตรนี้ป้าอ้อนได้4ถาดอลูมิเนียมนะคะ แล้วป้าอ้อนก็เอามาเติมสีมาแต่งสีตามชอบเลยค่ะ ใส่สีนิดหน่อยนะคะ ป้าอ้อนใส่สีเหลือง สีเขียวและสีชมพูนะคะ อีกสีหนึ่งเป็นสีของมันธรรมชาตินะคะ สีเขียวนี้เราใช้นิดหน่อยก็ได้นะคะ และสีทุกอย่างเราใช้นิดหน่อยได้นะคะ เพื่อสีขนมจะได้อ่อนๆนะคะ คือสีเข้มไปก็จะไม่น่าทานนะคะก็จะผสมเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ และอย่าลืมทุกครั้งก่อนนึ่ง เราต้องคนก่อนนะคะ เราคนทุกถาดก่อนนึ่งนะคะเพื่อนๆ สีสันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สีสวยงามค่ะ เวลานึ่งเสร็จแล้วนะคะหรือใครมีสีอะไรที่เพิ่มเติมกว่านี้ก็ลองเล่นสีดูได้นะคะ เพื่อสีสันในขนมมันน่าทานยิ่งขึ้นนะคะเรามานึ่งสีเหลืองกันก่อนเลยค่ะ เราก่อนนึ่งอย่าลืมคนส่วนผสมก่อนนะคะ นึ่งประมาณ 25 นาทีถึง 30 นาทีก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มานึ่งสีเขียวกันต่อค่ะ อย่าลืม คนก่อนนะคะ ก่อนนึ่ง 20-25 นาทีเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็คือสีธรรมชาตินะคะ แต่ถ่ายภาพออกมาแล้วจะดูเหลืองนิดหน่อยนะคะ เราก็นึ่งอีก 25 นาทีถึง 30 นาทีนะคะ แล้วแต่ถาดของเรานะคะ เรามานึ่งสีชมพูต่อค่ะ อย่าลืมกวนหรือลืมคนก้นถาดก่อนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ 25 นาทีถึง 30 นาทีค่ะ เป็นอันว่าสีขนมสีสีของเราเสร็จแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็มาขูดมะพร้าวค่ะ เพื่อเอาไปคลุกกับขนมนะคะ เราใช้เวลาขูดมะพร้าวตรงนี้แล้วก็รอขนมเย็นไปด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเอามาตัดนะคะ มะพร้าวนี้เราผสมเกลือนิดหน่อยนะคะ เราผสมเกลือแล้วเราก็ชิมไปด้วยนะคะ ตามความต้องการเลยค่ะ แล้วสุดท้ายเราก็เอาไปนึ่งหน่อยนะคะ นึ่งสัก10 นาทีค่ะ กันมะพร้าวบูดในการที่ขนมเรายังทานไม่หมดนะคะ อันนี้ในส่วนที่ขนมที่เรานึ่งเสร็จหมดแล้วนะคะ เรารอให้เย็นนะคะ เราก็จะมาตัดคลุกกับมะพร้าวนะคะ สีสันสวยงามไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอามาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะ ดูสิคะขนมของป้าอ้อนลักษณะนิ่มอร่อยเลยค่ะ ไม่แข็งกระด้างนะคะ เราตัดแบ่งเป็นชิ้นตามความต้องการเลยนะคะ อย่าลืมว่าก่อนที่เราจะมาตัดได้นะคะ ขนมต้องเย็นก่อนนะคะ สีแดง ไอ้สีชมพูมาแล้วค่ะ แป้งนุ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราตัดเป็นชิ้นตามความต้องการอีกครั้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทานขนมมัน เพื่อนๆลองสูตรนี้นะคะ อร่อยและรสชาติดีจริงๆค่ะ หวานมันเค็มกำลังดีนะคะ มันจากมะพร้าวขูดสดนะคะ สีเขียวก็เอามาชมเลยค่ะ เห็นไหมคะ ยืดนุ่มดีนะคะ จะสังเกตว่าหยิบไม่ติดมือด้วยนะคะ เพราะขนมในอัตราส่วนที่ป้าอ้อนทำนี้ก็คืออัตราส่วนได้พอดีนะคะ ถ้าใครทำก็ขอให้ยึดอัตราส่วนตามที่ป้าอ้อนเขียนไว้นะคะ แล้วคุณจะได้ผลดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมมันนะคะ ขนมมันทำจากมันสำปะหลัง 5 นาทีนะคะ สีสวยน่าทานค่ะ หอมใบเตยด้วยนะคะเพื่อนๆหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับป้าอ้อนด้วยนะคะ ถ้าสูตรนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปใหม่ๆของป้าอ้อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ